มาออกแล้ว ขณะนี้ อุดมทรัพย์เป็นตัวนำ มานักรบเป็นตัวที่สอง หยกทองที่สาม ที่โค้งป้าเก้า มานักรบเป็นตัวนำอุดมทรัพย์เป็นตัวที่สอง ยอดทวีที่สาม หยกทองที่สี่ เพชรยานันท์ที่ป้ายแปด มานักรบเป็นตัวนำอยู่ หยกทองเริ่มแรงทนายขึ้นเป็น ขณะนี้ มานักรบเป็นตัวนำหยกทองเป็นตัวที่สองยอดทวีที่สาม อุดมทรัพย์ที่สี่เพชรยานันท์ที่ห้า ที่ไปอกแฉกทางตรง มานักรบเป็นตัวนำอยู่ ยอดทวีเป็นตัวที่สอง หยกทองที่สาม ขณะนี้ หยกทองเริ่มแดงทนายเป็นตัวนำขณะนี้หยกทองยอดทวีเป็นตัวนำคู่กันถัดไปเป็นเพชรยานันท์ มาออกแล้ว ขณะนี้ อุดมทรัพย์เป็นตัวนำ มานักรบเป็นตัวที่สอง หยกทองที่สาม ที่โค้งป้าเก้า มานักรบเป็นตัวนำอุดมทรัพย์เป็นตัวที่สอง ยอดทวีที่สาม หยกทองที่สี่ เพชรยานันท์ที่ป้ายแปด มานักรบเป็นตัวนำอยู่ หยกทองเริ่มแรงทนายขึ้นเป็น ขณะนี้ มานักรบเป็นตัวนำหยกทองเป็นตัวที่สองยอดทวีที่สาม อุดมทรัพย์ที่สี่เพชรยานันท์ที่ห้า ที่ไปอกแฉกทางตรง มานักรบเป็นตัวนำอยู่ ยอดทวีเป็นตัวที่สอง หยกทองที่สาม ขณะนี้ หยกทองเริ่มแดงทนายเป็นตัวนำขณะนี้หยกทองยอดทวีเป็นตัวนำคู่กันถัดไปเป็นเพชรยานันท์